สวัสดีครับท่านพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องเฮานะครับ เข้าสู่ ช่องรักบ้านเรา ชาแนล นะครับ ซึ่งเป็นช่องของนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ นะครับมื้อนี้ก็มีโอกาสนะครับได้มาต้อนรับ ของสำนักงานปปชนะครับเพิ่นมาตรวจแปลงโคกหนองนานะครับแปลงท่านผู้ใหญ่สุวิทย์อมวิหาร ครับมื้อนี้สำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรขอเชิญพี่น้องเฮาไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับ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 
งานอบตเชิญครับ
คณะปปชนะครับกำลัง เดินทางเข้ามานะครับ
ใส่เม็ดผมจำได้ผมจำ
ใส่แมสก็ยังสวย
สวยเหมือนเดิมพี่ ไปตรงไหนพี่สาวน่ะสวยตลอด ไปตรงนี้
พาพี่เดินไปไกล
แนวไปเลย
กลางแจ้งเลยเนาะ
แสดงว่าตรงนี้ใช่ไหม
พร้อมค่ะพร้อมจากนั่งลงมาก
เดี๋ยวนี้จะเป็นบ่อที่ผมให้เขาดินไปทำถนนเพราะว่าเมื่อก่อนมัน อาแกปลูกยูคาเต็ม มันไม่ได้ข้าวกิน
เวนแก๊ปส่งถึงให้ หยอกหยอก
กล้องนี้นะคะ หนึ่ง สอง
คนทำเองครับ จะไปจับเราเด้อ เรา เครื่องไหน เออ มันต้องมีอันนี้
บางบ่อน
ใช่ค่ะเพราะเขามีกิจการหน้าเสาธง
ผมสาธิตให้ดูเลยครับ อย่ามองว่ามันเป็นมันจะเป็นดินสอ
ก็นคต บอยไหนวะ ทั้งนคตกับเจ้าของแปลงแหละครับช่วยกัน
ไม่ อันนี้มันไม่ใช่ เพราะว่าตอนผมมาดินทำถนนผมตอนนั้นยูคามันหลาย หน้ามันยังไม่ใสครับ
ก็เริ่มเลยเนาะ ก็อันดับแรกก็จะให้ทางท่านผู้การอำเภอ ได้แนะนำแขกที่มาร่วมในนี้ว่ามีใครมาบ้าง
ครับ
แล้วก็อันดับต่อไปก็จะเป็นการแนะนำแล้วก็เข้าสู่
บุรีรัมย์ FC
การนำเสนอ
นายวิวัฒน์อยู่แย้มค่ะพนักงานอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ยืนก็ได้
แล้วก็
เอาหมวกออกก็ได้เดี๋ยวงามดี
นายคำผลคำพิสารค่ะ เจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนชำนาญงานค่ะ เป็นพี่ผู้ใหญ่ค่ะ นายสุวิทย์อ้อมวิหารค่ะนี่ครัวเรือนต้นแบบค่ะ นางสาวพัชรินทร์แก้วกัลยาค่ะนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการค่ะ แล้วก็มีทีมน้องๆนพตค่ะ แล้วก็ทีมผู้นำจากตำบลตะเป๊กค่ะ แล้วก็ นายนพดลมีพวงผลค่ะนี่ครัวเรือนต้นแบบค่ะ ค่ะ แล้วก็นางสาวนุจรีคนทวายค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญหัวหน้า
แนะนำก่อนใช่ไหมแนะนำก่อน
อ๋อแนะนำก่อนเลยค่ะค่ะเรียนเชิญทางทีมงานแนะนำมาเลยค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขออนุญาตสวัสดีทุกท่านนะคะ อาจจะเป็นช่วงบ่ายนิดนึง นะคะ เรามีโอกาสได้มาพบปะกันค่ะ วันนี้ค่ะสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ร่วมกับคณะอนุกรรมการการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ได้มา ลงติดตามตรวจสอบแล้วก็สังเกตการณ์เกี่ยวกับการดำเนินโครงการโคกหนองนาโมเดลนะคะ วันนี้ถือว่า ภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้มาเฉลิมพระเกียรติเนาะคือ ทีมของปปชนะคะ จะบอกว่าเรา กำหนดไว้ที่จะลงทั้งหมดเลยค่ะ 23 อำเภอด้วยกัน คือต้องการจะไปดูทุกที่เลย โดยการประสานไปยังสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพื่อขอสถานที่แล้วก็ขอในส่วนของรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับโครงการโคกหนองนาค่ะ แต่ว่าที่ปปชลงไปเนี่ยคือจะมี2อำเภอนะคะ2อำเภอที่ปปชลงไปก็คือจะมีอำเภอเมืองบุรีรัมย์แล้วก็อำเภอหนองหงส์ค่ะ อีกอำเภอหนึ่งที่ลงไปที่เราไปเมื่อเช้าเป็นการไปติดตามการดำเนินงาน ไปดูที่ว่าเขาได้มีการเปลี่ยนแปลงไหม ซึ่งเดิมอำเภอนางรองเป็นอำเภอที่ปปชลงอีกอำเภอหนึ่งนะคะ ลงเราได้รับเรื่องร้องเรียนว่ามีการดำเนินงาน ก่อนที่จะมีการจัดซื้อจัดจ้าง เป็นการทดลองขุดแปลงนี่แหละค่ะ ขุดแปลงที่เข้าร่วมโครงการนะคะ เป็นการทดลองขุดซึ่งขุด 100% ขุดแล้วเสร็จแต่ยังไม่ได้มีการดำเนินการซื้อจัดจ้าง ซึ่งเราลงไปเพื่อที่จะเป็นการป้องปรามไม่ให้มีการทุจริตเกิดขึ้นนะคะ แต่ไปติดตามเมื่อเช้ามีการปรับเปลี่ยน สถานที่เป็นแปลงใกล้ๆกันนะคะ เพื่อที่จะเข้าร่วมโครงการ แต่ถ้าเขายังยืนยันที่จะใช้แปลงเดิมนั่นแหละค่ะ มันคือประเด็นเรื่องของการทุจริต ซึ่งเราบอกว่าปปช.ไม่อยากให้มีเรื่องทุจริตเข้าไป ถึงได้ นำเรื่องนี้ค่ะ เข้าที่ประชุมคณะอนุกรรมการการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธาน ท่านก็เลยได้มี บัญชาหรือว่ามีมติให้ทางทีมงานเนี่ยค่ะลงมาร่วมด้วย ก็วันนี้เรามีช่วงเช้าที่นางรองนะคะ แล้วก็เฉลิมพระเกียรติปิดท้ายที่อำเภอปะทาย นะคะ แล้วก็จะมีพรุ่งนี้วันหนึ่งที่ลำปลายมาศกับชำนิเป็นการตรวจเยี่ยมคือครั้งสุดท้ายแล้ว แล้วก็จะได้นำ ไปรายงานผลต่อท่านผู้ว่าในฐานะประธานนะคะ วันนี้มีปปช.ไม่ได้มาหน่วยงานเดียวนะคะ มีหน่วยงานที่เราจัดทีมค่ะ มาวันนี้ต้องขออนุญาตแนะนำหน่วยงานได้นะคะ เป็นผู้แทนจากสำนักงานจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ หน่วยงานต่อไปค่ะ ผู้แทนจากสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
สวัสดีครับ
หน่วยงานต่อไปค่ะ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ หน่วยงานแม่หลัก อีกหน่วยงานหนึ่งค่ะ ที่เราประสานความร่วมมือบ่อยมากค่ะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ และผู้แทนชมรมเครือข่ายภาคประชาชนวันนี้ค่ะ ต้องขออนุญาตมาสองท่านแล้วกันนะคะ เป็นผู้แทนจากชมรมสตรองเศรษฐกิจพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะสองท่านค่ะ และในส่วนของกลุ่มงานป้องกันการทุจริตสำนักงานปปชประจำจังหวัดบุรีรัมย์วันนี้มาด้วยกัน3ท่านค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะเป็นทีมงานที่จะออกไปเยี่ยมเยียนโดยผ่านการประสานความร่วมมือไปยังสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ซึ่ง ต้องขออนุญาตชื่นชมค่ะว่าได้รับความร่วมมือ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดหรือแม้กระทั่งตัวอำเภอค่ะที่เราไปประทับใจค่ะ รู้สึกว่าโครงการที่เรามาวันนี้วัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ ต้องแจ้งก่อนนะคะว่า เราไม่ได้มาการันตีหรือรับรองว่าการดำเนินงานของท่านมีการดำเนินงานถูกต้องนะคะ ท่านดำเนินการเป็นไปตามรูปแบบตามระเบียบกฎหมายที่กำหนดหรือเป็นกระทั่ง แนวทางตามที่กรมการพัฒนาชุมชนกำหนด ท่านมีปัญหาสงสัยตรงไหนการดำเนินงานการเบิกจ่าย ท่านถาม พี่เลี้ยงของท่านค่ะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดได้เลยเขาก็จะช่วยหาทางออกของท่านปปช.ในฐานะหน่วยงานตรวจสอบ เราจะมาติดตามตรวจสอบนะคะว่า การใช้จ่ายงบประมาณมีความคุ้มค่าหรือไม่ปปช.มาวันนี้ มามือเปล่านะคะ พร้อมที่จะนำความรู้ทุกท่านกลับไป แต่ถ้าจะเป็นหน่วยงานที่อีกหน่วยงานหนึ่งปปท.นะคะ หน่วยงานปปท.เขาจะลงพื้นที่เกี่ยวกับหนึ่งเกษตรหนึ่งทฤษฎีใหม่ เขาจะถือตลับเมตรไปด้วยนะคะ เขาจะทำการวัดเลย แต่ปปช.วันนี้มา จริงๆ อยากจะมาตอนที่ท่านขุดสระนี่แหละค่ะ แต่ด้วยช่วงสถานการณ์โควิดเราเลยหยุดการลงพื้นที่ไปก่อน ไหนๆก็คือถ้าบางที่กิจกรรมเอามื้อ หรือการดำเนินงานเสร็จแล้วเราก็จะมาดูว่าท่านจะมีการต่อยอดโครงการนี้ต่อไปอย่างไร เพื่อให้การใช้จ่ายงบประมาณคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ ต้องขออนุญาตนำเรียนไว้เท่านี้ก่อน แล้วจากนี้จะให้ท่านทางพัฒนาการอำเภอนะคะ ท่านได้เล่ารายละเอียดตั้งแต่ เริ่มดำเนินโครงการนะคะ ตั้งแต่แรกเลยว่าโครงการนี้เป็นมายังไง รวมถึง การเบิกจ่ายตอนนี้ดำเนินการไปถึงแล้วค่ะ
ครับผมก็ ขอกราบสวัสดีแล้วก็ต้อนรับทางคณะปปช.แล้วก็ทีมงานที่มาในวันนี้ทุกท่านนะครับ ก็พวกเรารู้สึก ตื่นเต้นเนาะ เอาตรงๆเลย ได้ยินชื่อปปช.สตง.อะไรตื่นเต้นตลอด ทั้งที่เป็นการมาตรวจเยี่ยมก็ตามนะครับ เราก็จะตื่นเต้น แม้กระทั่งจังหวัดปช.จังหวัดมาเองเราก็จะตื่นเต้น แล้วก็เราก็พยายามจะเตรียมความพร้อมไว้ ตลอดเวลานะครับเพื่อต้อนรับทุกท่านที่มานะครับ ก็ ก่อนอื่นก็จะขออนุญาต เล่า เกี่ยวกับผลการดำเนินงาน ตัวโครงการโคกหนองนานะครับ ในส่วนของภาพรวมอำเภอ น ครับ ทั้งอำเภอ นะครับว่าเราดำเนินการอะไรบ้างตามแนวทางรูปแบบที่กรมกำหนดมานะครับผมก็ ก่อนอื่นตั้งแต่กระบวนการแรกนะครับ คือตั้งแต่การเริ่มประชาสัมพันธ์ รับสมัครครัวเรือนนะครับ ที่ ตั้งแต่เราได้รับนโยบายมาแล้วล่ะว่าเรา ได้รับโครงการนี้ทำในปี 64 นะครับแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้ครัวเรือนที่มีความสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการ แล้วก็ผ่านทางที่ประชุม หัวหน้าส่วนทางคณะผู้ใหญ่บ้าน
ครับสำหรับเรื่องราวนะครับก็ มันก็ถ้าแม่นอันนี้หลายมันก็คลิปก็สิยาวนะครับ ผมก็จะขอตัดนะครับ จาก 60 นาทีนะครับ ให้เหลือในราวจาก ตอนละ 10 นาที นะครับสำหรับ ตอน ที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ ขอยุติเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พี่น้องเฮา แต่จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับ ผู้จัดทำในเด้อครับเด้อ เรื่องราวกำลังสิเข้มข้นนะครับ ติดตาม ตอนที่2ได้นะครับสำหรับตอนนี้ขอให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนก่อนนะครับ สำบายดีครับ